สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ก็มาพบกับคุณครูอนุทินอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนในเรื่องของหลักธรรมสำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
ค่ะต่อไปนะคะคุณครูจะมาอธิบายเรื่องของหลักธรรมคำสอนของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งปัจจุบันนะคะเราเรียกว่าศาสนาฮินดู ศาสนาฮินดูมีแหล่งกำเนิดอยู่ที่ประเทศอินเดียนะคะเป็นศาสนาเก่าแก่ของชนเผ่าอารยันนะคะศาสนานะคะมีความเก่าแก่ที่สุดแต่ว่าไม่มีศาสดา สัญลักษณ์ประจำของศาสนาเราเรียกว่าโอมคำว่าโอมมาจากคำว่ามะอะอุ หมายถึงตรีมูรติ และเป้าหมายสำคัญสูงสุดของศาสนาก็คือเรื่องของการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเราเรียกว่าการบรรลุโมกขะนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูเรื่องของความเชื่อของศาสนากัน ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะมีความเชื่อเรื่องของเทพเจ้าหลายองค์ โดยเฉพาะเรื่องของตรีมูรติ ซึ่งจะมีพระพรหมนะคะพระวิษณุแล้วก็พระศิวะ ซึ่งพระพรหมคือพระผู้สร้างนะคะพระวิษณุหรือพระนารายณ์นะคะก็คือผู้คุ้มครอง ส่วนพระศิวะหรือพระอิศวรก็คือผู้ทำลายนะคะ ต่อไปนะคะจะไปพูดถึงเรื่องของหลักธรรมคำสอนของศาสนานะคะ หลักธรรมคำสอนของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะมีอยู่ทั้งหมด 2 หลักธรรมที่สำคัญนะคะ หลักธรรมแรกก็คือหลักอาสม4นะคะ หลักธรรมที่ 2 ก็คือหลักธรรม 10 ประการนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
หลักอาสมสี่นะคะหมายถึงขั้นตอนการดำเนินชีวิตของผู้ที่นับถือศาสนาฮินดู เพื่อยกระดับชีวิตให้สูงขึ้น จนบรรลุจุดมุ่งหมายของชีวิตนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร คือการเวียนว่ายตายเกิด ขั้นตอนที่1นะคะก็คือขั้นพรหมจารีนะคะเป็นช่วงอายุตั้งแต่0ถึง25 ปี เป็นวัยศึกษาเล่าเรียน เด็กชายทุกคนที่เกิดในวรรณะพราหมณ์ กษัตริย์แพทย์นะคะเมื่ออายุครบแล้วนะคะจะต้องเข้าพิธีมอบตนเป็นศิษย์เพื่อศึกษาพระเวทกับพระอาจารย์นะคะ ขั้นที่ 2 คือขั้นคฤหัสถ์เป็นช่วงอายุ 26-50 ปี เป็นวัยครองเรือน เมื่อสำเร็จการศึกษานะคะ ชายหนุ่มเหล่านี้ก็จะกลับสู่บ้านเรือนของตนเอง เพื่อแต่งงานและมีบุตรไว้สืบสกุล พร้อมกับทำหน้าที่ผู้ครองเรือนในฐานะหัวหน้าครอบครัว ขั้นที่ 3 ก็คือวานปรัสนะคะ ช่วงอายุ 51-75 ปี เป็นวัยแสวงหาความสงบ เป็นช่วงเวลาในการทำประโยชน์เพื่อสังคมและประเทศชาติ คือการออกบวชเข้าสู่ป่าเพื่อฝึกจิตใจให้บริสุทธิ์ การเข้าป่าเพื่อแสวงหาความสงบนี้นะคะ นักเรียนอาจทำเป็นครั้งคราว แล้วก็กลับสู่เรือนได้อีกก็ได้ ขั้นที่ 4 คือสันนยาสีหรือเรียกได้อีกอย่างหนึ่งก็คือสัญญาสี เป็นช่วงเวลาการออกบวชโดยการสละชีวิตคฤหัสถ์เพื่อการออกบำเพ็ญเพียรตามหลักศาสนา เพื่อให้ตนหลุดพ้นจากวัฏสงสาร หรือเพื่อบรรลุสู่โมกขะ เป็นช่วงอายุ 75 ปีขึ้นไปนะคะ หลักคำสอนสำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดู หลักธรรม 10 ประการ มีอยู่ 10 ประการดังนี้นะคะ 1. ทฤติได้แก่ความพอใจ ความกล้า ความมั่นคง คือการมีความเพียรพยายามจนได้รับความสำเร็จความต้องการตามที่ตนเองต้องการ 2. กัสมา ได้แก่ความอดทนอดกลั้น มีความเพียรพยายามและมีความเมตตากรุณาเป็นพื้นฐาน ประการที่ 3 ได้แก่การข่มจิตใจของตนด้วยความเมตตาและมีสติอยู่เสมอ ประการที่ 4 คืออสเตยะ ได้แก่การไม่ลักขโมยและการไม่ทำโจรกรรม ประการที่ 5 คือเสาจะได้แก่ การกระทำตนให้บริสุทธิ์ทั้งร่างกายและจิตใจ ประการที่ 6 คืออินทรีย์นิครหะ ได้แก่การหมั่นตรวจสอบอินทรีย์ทั้ง 10 ประการ ให้ได้รับการตอบสนองที่ถูกต้อง ประการที่ 7 คือทีได้แก่ปัญญา สติ ความคิดความมั่นคงยืนนาน มีปัญญารู้จักระเบียบวิธีต่างๆ ทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีสังคมวัฒนธรรมแล้วก็หลักธรรม ประการที่ 8 คือวิทยาได้แก่ความรู้ทางปรัชญา ประการที่ 9 ได้แก่ความจริงคือความแสดงความซื่อสัตย์ต่อกันด้วยความจริงใจ และประการที่ 10 คืออโกธะได้แก่ความไม่โกรธคือ การเอาชนะความโกรธด้วยความอดทน สงบเสงี่ยมไม่โกรธและรู้จักทำจิตใจให้สงบ เมื่อนักเรียนดูวิดีโอการสอนของคุณครูเสร็จแล้ว ให้นักเรียนสรุปความรู้เป็นแผนผังความคิด เรื่อง หลักคำสอนสำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ตกแต่งแผนผังความคิดให้สวยงาม ทำเสร็จแล้วส่งให้ทันเวลาด้วย สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ